สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์ สำหรับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่กับ XWORLD เช่นเคย และก็มีอั่งเปามาแจกเหมือนเดิม และเครดิตสำหรับครั้งนี้เรามีโควต้าทั้งหมด 100,000 บิล สุ่มแจก จำนวนไม่เท่ากันตามผู้โชคดี มีเพียง 200 อั่งเปาเท่านั้น ก็คือใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาช้าหมดอดด้วยนะครับ โค้ดอั่งเปาจะถูกซ่อนอยู่ภายในคลิปวิดีโอ พอเพื่อนๆตามหาโค้ดอั่งเปาเจอแล้วใช่ไหม ก็มาที่ 3 ขีดด้านบนตรงนี้ แล้วก็เข้ามาที่โค้ดอั่งเปา จากนั้นก็กรอกโค้ดอั่งเปาที่นี่ แล้วก็กด แลกโค้ดอั่งเปาทันที เพื่อนๆก็จะได้เหรียญบิลมาเก็บสะสมในกระเป๋าสตางค์พอเก็บสะสมได้ครบ 4 บาท 5 บาท ก็สามารถถอนเข้าสู่บัญชี True Money ได้ แต่ถ้าหากอยากจะถอนเข้าสู่บัญชีธนาคาร ก็ต้องเก็บสะสมให้ได้มากกว่า 20 บาทขึ้นไป หรือจะถอนเป็นเหรียญ USTD ก็ได้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเก็บสะสมเพิ่มเติมได้ที่ภารกิจประจำวันตรงนี้ และก็ยังสามารถเก็บสะสมเพิ่มเติมได้อีกจากการเข้ามาเล่นเกมต่างๆเหล่านี้ ซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมาย เพื่อนๆทำภารกิจได้ตามเงื่อนไขที่กำหนด ก็สามารถรับเหรียญเหล่านี้ไปได้ทันที เหมาะกับสายฟรีที่สามารถเข้ามาทำโดยที่ไม่ต้องลงทุนใดๆเลย แล้วยอดถอนขั้นต่ำก็ไม่ได้สูงมาก แค่ 4 บาท 5 บาท เพื่อนๆก็สามารถที่จะถอนได้ ก็ไม่น่าจะใช้เวลานาน ถ้าเพื่อนๆมองว่าสายฟรีเก็บสะสมแล้วมันค่อนข้างใช้เวลานานแล้วก็ช้า เราสามารถที่จะเติมเงินเข้ามาลงทุนได้ วิธีการเติมเงินก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่กระเป๋าสตางค์แล้วกดมาที่เติม การเติมขั้นต่ำอยู่ที่ 18 บาท เพื่อนๆก็กดเติมแบบนี้ไปเลยนะ จากนั้นก็เลือกวิธีชำระเงิน ช่องทางของการเติมเงินก็มีอยู่หลากหลายช่องทางนะ ถ้าเพื่อนๆเติมขั้นต่ำที่ 18 บาทใช่ไหมครับ ก็สามารถเติมเข้ามาเป็นเหรียญ USTD ได้ ซึ่ง มีด้วยกันทั้งหมด 3 เชน แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมผ่าน True Money จะต้องเติมที่ 175 บาท หรือจะโอนเข้ามาที่พร้อมเพย์ก็คือ 115 บาท หรือจะสแกน QR Code อย่างน้อยก็ต้องเป็น 165 บาท แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากเริ่มต้นการลงทุนที่น้อยๆก่อน ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเติมเป็นเหรียญ USD ซึ่งสามารถเติมได้ขั้นต่ำเพียง 18 บาทเท่านั้น โอเค พอเราเติมเงินเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วเราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง เอามาซื้อเหรียญบิลหรือว่าเหรียญเวอร์ เพราะว่าใน XWorld เขาจะใช้เหรียญบิลแล้วก็เหรียญเวอร์ในการทำกิจกรรมหรือว่าการลงทุนต่างๆ จะใช้อยู่ 2 เหรียญนี้ แล้วแต่ว่าเกมไหนจะใช้เหรียญอะไร เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเติมหรือว่าอัพเลเวลของเกมนั้นๆได้เลย เงินที่ถูกเติมเข้ามาเราสามารถเอามาเพื่อเพิ่มผลกำไรให้สูงขึ้นได้นะ เพื่อนๆก็กดเข้ามาดูที่ AI Agent กดเข้าไปเลยนะครับ คือเพื่อนๆสามารถเอามาซื้อหุ้นที่เป็น X Stock หรือว่าหุ้นสหรัฐเริ่มต้นที่ 1 ดอลลาร์ได้เลยนะ เพื่อนๆชอบหุ้นตัวไหน เพื่อนๆก็เข้ามาซื้อที่นี่ได้เลย อย่างเช่น ถ้าหากจะซื้อหุ้นของ Tesla ใช่ไหมครับ ก็กดเข้ามาเลย แล้วก็กดซื้อหุ้น X Stock ก็จะรับเป็นเหรียญ USD เนาะ เพื่อนๆก็เข้ามาซื้อหุ้นตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วยังสามารถเข้ามาฟาร์มเหรียญต่างๆ ได้อีกด้วยนะ ซึ่งเป็นเหรียญใหม่ที่เกิดขึ้นบน XWorld ก็จะเป็นในส่วนของ AI Agent ซึ่งก็จะมีเหรียญอยู่หลากหลายมากมายเนาะ เพื่อนๆชอบเหรียญไหน อยากจะเก็งกำไรก็กดเข้าไปได้เลย แล้วก็กดที่กำลังขุด แล้วก็เลือกเลเวล ก็จะต้องใช้ 50 เวอร์สำหรับเลเวล1เนาะ เลเวล2 100 เวอร์ เลเวล3 150 เวอร์ เลเวล4 200 เวอร์ เลเวล5 250 เวอร์ เลเวล6คือเลเวลสูงสุดก็คือ 300 เวอร์เนาะ แล้วก็ยังสามารถที่จะมาลงทุนกับตัว Xspin ได้ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่ Xspin ของฉันเนาะ ซึ่งจะเป็นตลาดก็จะมีการขาย NFT กันที่ตรงนี้นะ นี่ก็เป็นราคาการซื้อขายเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสุ่ม NFT ตัวใหม่ใช่ไหมครับ ก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะ เผื่อจะได้ไอเทม rare ราคาก็อยู่ที่ 180 เวอร์นะครับ เพื่อนๆพร้อมจ่ายก็สามารถกดสร้างสรรค์ซื้อ NFT ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของ NFT ที่เพื่อนๆซื้อมาเนาะ สามารถที่จะเอามาจำหน่ายต่อ หรือเอามาให้เพื่อนๆคนอื่นเช่าก็ได้ แล้วแบ่งผลกำไรร่วมกันเนาะ แล้วยังสามารถที่จะเอามาขุดเหรียญได้ด้วย การขุดเหรียญสามารถที่จะเข้ามาขุดที่ตรงนี้ก็ได้นะ ก็เปลี่ยนจาก NFT ฟรีเป็น Xpin ก็จะได้รางวัลที่เยอะขึ้นกว่าปกติเนาะ แล้วเจ้าตัว NFT นะครับ เราจะต้องเอาไปใช้ประกอบกับการขุดร่วมของ AI Agent ด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆมี Xpin ก็สามารถที่จะมาขุดเหรียญต่างๆ เหล่านี้ได้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลงทุน ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้ามาทำกำไรด้วยนะ คือ XWorld เนี่ยแรกๆอ่ะการรับรางวัลจากการเล่นเกมเท่านั้นเนาะ จากระยะเวลาที่ผมเล่นมาประมาณ 2 ปีเนาะ ทาง XWorld เขาก็พัฒนารูปแบบให้ตรงต่อความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น ได้เพิ่มในส่วนของ AI Agent เข้ามา แล้วก็ได้เพิ่มในส่วนของ X Stock ให้เพื่อนๆเข้าถึงในการซื้อหุ้นสหรัฐได้ง่ายยิ่งขึ้น การพัฒนารูปแบบของ XWorld ไม่หยุดอยู่กับที่นะ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาเล่น XWorld ในรูปแบบสายฟรีก็ได้ หรือจะเป็นในส่วนของรูปแบบของการลงทุนก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดพิจารณาก่อนการตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้ง ก่อนที่จากกันไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกันเพื่อนกดติดตาม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปการแนะนำการสร้างรายได้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ